บ้านแม่อูคอแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไปที่ ทุ่งบัวตอง แล้วก็จะไปหาลานกางเต็นท์มันจะมีลานกางเต็นท์ว่าง แล้วก็จะมีที่ให้นอนไหมนะ ก็รอลุ้น โอ้โหสวยมากคนเยอะมากเลยดูพระอาทิตย์ตกนะ พระอาทิตย์เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์แล้วก็ ตรงนี้ก็ 50 บาทจบนะครับ มีข้าวกินหน้าอุทยานด้วย เพราะฉะนั้น เราดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับ เพราะไม่ได้วางแผนอะไรมาเลย ตอนนี้ถึงตรง บ้านอะไรนะ บ้านแม่อูคอแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไปที่ ทุ่งบัวตอง แล้วก็จะไปหาลานกางเต็นท์นะครับที่ข้างบน ไม่รู้ว่าตอนนี้ <laughs> มันจะมีลานกางเต็นท์ว่าง แล้วก็จะมีที่ให้นอนไหมนะ ก็รอลุ้นเอาตรงข้างบนว่าจะมีที่นอนไหมเดี๋ยวไปกัน แต่ตรงนี้ไปนะครับ เมื่อกี้เรามาถามวัยรุ่นที่จอดตรงนี้เขาไปก่อนแล้ว เขาบอกว่าไปทางโน้นสะดวกกว่า ไป วันนี้ครับถึงแล้ว
บ้านเขามีที่เยอะๆไปปลูกนี่
ถึงก่อนแล้วเนาะ <laughs> ถึงนานหรือยังครับ
ถึงเมื่อกี้
อ๋อ
มันมีแต่มันก็ปิดปุ๊บแต่คือมันปิดเนี่ยมันก็มี
โอ้สวยมากคนเยอะมากเลยดูพระอาทิตย์ตกนะ นี่พระอาทิตย์ตก สวยเลย สวยเลย โอ้โห นี่เหรอทุ่งโบดอกบัวตอง เดี๋ยวที่พักนี่น่าจะไป ดูที่อุทยานก่อนนะครับถ้าอุทยานได้ก็ไปพักอุทยานแต่ถ้าไม่ได้ก็ไปที่ป้าคนแรกที่เรามา ตรงนี้สวยมากเลย หนาวจริงกี่องศาไม่รู้นะ กี่องศา หัวนี่ไหม หัวยุ่งไหม
ไม่ใส่หมวกอ่ะ
โอ้โหไม่หักดูดิกี่องศาวะอยากจัด
7
อันนี้มันไม่อัปเดตอ่ะ17 องศาครับ โอ้โหดูดิ รอดูพระอาทิตย์ตกโคตรสวย
ขึ้นไปนู่นเลยไปเลย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวตอนเช้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องไปหาที่นอนกัน เก็บอยู่บรรยากาศตรงนี้กันแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่นอน นี่ โอ้สวย
อ๋อ
<laughs> โอ้สวยจริง คนเยอะมากตอนนี้ โคตรหนาวอ่ะ พอแล้วมั้ง ไปแล้ว
等一下他走了，你帮我拍个，我就在那个角落。
เปิ้นมีที่กางเต็นท์ก่อนครับ เปิ้นคิดหัวตะไดครับ เต็นท์ละ50 บาท ตรงนี้กะครับ พอดีผมเอาเต็นท์มาเองอ่ะ อ๋อ หลังละ50 บาท แล้วกะหัวนี่คิดก่อนครับ อ๋อ กางตรงไหนก็ได้เลยกะครับ อ๋อ อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ อ๋อ ได้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวมากินข้าวนี่
เก้าอี้ไม่มี
ขึ้นไปดูอย่างนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ
อืม ได้ไหม
โอ้ เยอะเลย
มันห้องก่อไฟไม่ใช่
ฮะ
ห้องก่อไฟไม่ใช่เหรอ
นายกพงษ์เดือบอกเดินทางปลอดภัย
ฮะ มาคุยกับเพื่อนเขา
ตรงไฟนั่นไหม ได้ที่นอนแล้วครับ
เอาผ้าคลุมหัวออกก่อนไหม
ฮะ มันหนาวอ่ะ หนาวมากเลย ตรงนี้ตรงใต้ไฟดีเนาะ
นี่ตรงนี้นะ
ฮะ ตรงนี้เหรอ
อืม อืม
กลางไฟชีพ มาถ่ายใกล้ๆ เดี๋ยว ขออนุญาตกางเต็นท์แล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวข้างล่างนะครับร้านที่เรามาถามว่ากางเต็นท์ได้ตรงไหน นะตรงนี้ก็เขาคิดแบบ ทั้งเต็นท์นะ50 บาท มีพระอาทิตย์เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์แล้วก็ ไปข้างล่างนะไปหาของกินไปอะไร ตรงนี้ขออนุญาตกางเต็นท์แล้วก็เดี๋ยว ให้ดูทีตอนลงไปกินข้าวนะครับ ไปกางเต็นท์กัน เอาละกินเลย
ถ่ายเหรอ
ปิดแล้วปิดแล้วมั้ง70
จะกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอา ก๋วยเตี๋ยวก็ได้แทนเอาข้าวนะ
กินข้าว
กะเพราหมูสับ เอาก็เอาไหม
เออไปเอาตัวบ้านปะ เราจะเอาตัวบ้านด้วย
เอาอะไร
ดูก็มี
ผมพูดกับเมาเนี่ย
ฮะ เอากะเพราหมูสับ ครับ แล้วก็เรียกว่าอะไร
หมูกรอบมีอยู่ไหม
ฮะ
หมูกรอบมีอยู่ไหมคะเอาหมูกรอบอะค่ะ
ครับผม
อ๋อตะกี้ขึ้นไปกลางเต้นบนมันเหรอ
แม่นครับกางเต็นท์บน
เดี๋ยวก็ลงทะเบียนนั่นเด้อ
ครับผมอ๋อลงทะเบียนนี่เหรอ
เต้นเดียวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะ50
ครับผม นั่งนี่ไหม นั่งไหนนั่งไหน
โทรศัพท์ ไว้นี่ได้เด้อ
ได้ครับ
ถ้าโทรศัพท์ได้โทรศัพท์ตัวนี้ได้
อ๋อ อ๋อได้อยู่เนาะ
คือว่าสาวบาทนะว่าไอ้ก็นอนเนี่ยนอนในตอนเช้าปลุกเจ้าก็มาเอาแล้ว
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นหมด
ครับได้
ถ้าเป็นครูแม่งก็
อ๋อ ครับพอดี <laughs> ชาติมาเต็มอยู่เดียวถ้ามันหมดเดี๋ยวก็ลงมาก็ได้ครับครับผม
ฉันมาเต็มอยู่ อ๋อได้
ฮะนั่งในนี่ก็ได้ละ
ว่าถ้าไปลงทะเบียนกับขึ้นปุ๊บเขาจะปิดบินเสียง
อ๋อ อ๋อครับ
ลงทะเบียน
ขึ้นไปตรวจ
ไปลงทะเบียนกันไหม มีปั๊มสมุดอย่างนี้ได้ด้วยครับ
ปั๊มที่
เป็นสมุดแม่นครับ
สมุดอุทยาน
แต่ว่าที่นี่มันมีเนอะ
บ่มีครับต้อง
ปั๊มหน้าสุดท้าย
อ๋อกะได้ครับ
ไม่ได้ดู
เอามาอยู่เอามาตลอดนี่
เดี๋ยวปั๊มก็ได้เดี๋ยวเพราะว่าไอ้หลวงของปั๊มนี่แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวปั๊มกันเดิน เราจะปั๊มนี่กะนี่กะ
แม่นครับนั่นก็ได้
หรือว่าปั๊มหน้าเท่กะ
หน้าเพจก็ได้ครับ หน้าก็ได้ เดี๋ยวไปก็ได้ครับเดี๋ยวดูว่าพี่จะเอาไปปั๊ม เดี๋ยวผมไปปั๊มก็ได้
มีไผปั๊มไอ้เป็นคนปั๊ม
อ๋อครับ <laughs> ขอบคุณครับ
รู้เลยละ
ครับ
เดี๋ยวก็ลงทะเบียนอีกเนี่ยไอ้นี่ไงหรือว่าจะลงทะเบียนให้เขามาลงทะเบียนนี่อยู่บ่
ไปเดี๋ยวผมไปปุ้นก็ได้ครับเดี๋ยว
แป๊ะอยู่เลย
ครับผม
ที่เราปากกาไว้อยู่ในไหน
ก็กล่องไฟนี่มาได้ครับที่บน
กล่องได้อยู่แต่ว่าถ้ากล่องหินหน่อยนะ
อ๋อหินฝั่งหน้าห้องน้ำมันนะครับได้ก่อน
ไ
ตรงกลางได้ได้ได้เนาะได้กับตังหิน อ๋อแถวนี้นี่มันได้นะ บนครับหน้าห้องน้ำบน
ฝาเนาะฝาเทียนมันก็ไหนบอลไหนที่ไหนวิจุ่มอะไร
50 บาทครับ
ครับผม นี่ครับเรามากินข้าวตรงนี้ครับเดี๋ยว ค่อยขึ้นไปนอน มาละกระป๋องไอกระป๋องวะ หนังสือ หนังสือ เรียบร้อยนะครับ
ไม่คิดค่าบริการครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมาอุดหนุนร้านนี้โอเคละ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
มาผูกแฮมเมอร์ว่ะ
อ๋อครับ
ไปปั๊มละเซ็นละ
ครับขอบคุณครับ โอ้ตาสวยขนาดอ๋อเป็นกายกะครับ
ครับ ดอกบัวตองครับ
อ๋อดอกบัวตองเลยกะ
ครับ
อืม
ว่านายสมมติพวกของเขาจะมันนี้ฮะ
อ๋อแม่นครับพ่อแต่ก่อนไปตีอย่างก็ไอ เนี่ยครับตีหลวงพี่แจ๊ดอย่างนะครับนั้นก็มีเพิ่นก็ ปั๊มมือครับแต่ไง <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ มาละ
เป็นทุกอย่าง
ครับผม
เป็นความเป็นเสียง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ซ่อนเลย ฮะ เออ ใส่กระเป๋าไว้เลย ดีนะที่เรามาเจอเนี่ย ไอ้อุทยาน ไม่งั้นนี่หมดเยอะกว่านี้ เอาไหม น้ำซุปเนี่ย
เอาถ้วยหนึ่งก็ได้
เอาถ้วยหนึ่งก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาหมูสับ ขอบคุณครับ ครับ แม่นนะครับ เย็นขนาด อ๋อ เมื่อเจ๊านี่กี่องศาครับ อ๋อ ครับ ครับ ขนาดตังลุ่มยัง 14 15 องศาเลยครับ ในเมืองครับ ครับ ดอยอินทนนท์นี่ลงศูนย์เลยก่ะ ดอยอินทนนท์นะครับ
อันนี้มันเย็น มันมีลมอ่ะ คืนนี้ลมทั้งคืน
โอ้
เช้าจนถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
ลมแฮงอ่ะ
9 องศา
อ๋อ
ใส่โมงนะ
วันก่อนนี่ 9 แต่วานนี่ 12
ครับ
อันนี้น่าจะ
ครับ ซุปอุ่นๆ อร่อย แม่นนะครับ กำแรกขึ้นมาว่าอัน <coughs> บ่มีตี้นอนละก่า <laughs> ก็เลยมาถามไอ้ตี้ตังบนนั่นเก็บ 150 ก่อน ผมก็เลยว่า เออ ลองไปตังลุ่ม แล้วผมก็ก๋ายขึ้นไปผ่อตี้อัน บนบนนะครับ
เพราะว่าที่อุทยานมันมีที่สามที่เนาะ สามที่ที่นี่คือว่าเจ้าที่ดูแลเนาะ
อ๋อ
เจ้าที่ดูแลแต่ว่าโซน 2นี่คือว่าอบตขอใช้สถานที่
อ๋อครับ
แต่ว่าน้ำครบและโซน 3นี่วิสาหกิจชุมชนของแม่สลิมขอใช้
อ๋อ
คือว่าราคาเลยแตกต่าง แต่ว่าถ้าเป็นชุดนี้คือว่า 50 ต่อ 50 เนาะ
อ๋อ
ถ้าเต็นท์ 350 พร้อมห้องนอนอะ 350 มันคิดแพงอันได้
อ๋อ
เพราะว่ามีกฎหมายเนี่ย เจ้าที่ดูแล
ครับ ก็เลยว่า เออ ลองไปผ่อตังหน้าก่อนดีก้าเนาะ ก็เลยขึ้นไปผ่อ โอ้ หงายนี่มันมีอุทยานแล้วนี่เนาะ ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวลองมาถาม เดี๋ยวขึ้นไปผ่อแล้วลองมาถาม ลองมาถามผ่อดีก้า ครับ ก็เลยลองเข้ามาถามผ่อ ก็ถือว่า
ถ้ารถบ้านมาคันละ 100
อ๋อ
ถ้ารถบ้านนะ
ครับ
แต่ถ้าเต็นท์น่ะ ถ้านอนสามคนอะ 150 บาท แต่ถ้าเป็นกระโจมใหญ่เนี่ยจะคิด 100 นึง
อ๋อ
กระโจมใหญ่มันนอนได้เป็น 10 คนเนาะ
ก็ถือว่าถูกขนาดเลยครับ 50 บาท ในตี้อื่นเปิ้นเก็บ 100 100 ปลายทั้งนั้นน่ะ
จะเก็บแปงให้ได้เนาะ เที่ยวหลายคนมันหลอกถามว่า โอ้ บ่ได้ คือแบบ
<laughs>
ลองทำปุ๊บ โอ้โห โดนปุ๊บไอ้กระเด้งเหมือนกันเนาะ
นะครับ
แต่นี่ยัง นี่มันเป็นยัง
ครับ
ให้เขาเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
เจาะไข่แดง
ไม่เจาะไข่แดงเหรอ อย่างนี้เหรอ กินอย่างนี้เหรอ อร่อย ให้ข้าวเยอะมากเลย อร่อยไหม ครับ เดี๋ยวขอกินข้าวตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นที่นอนแล้วพัก แล้วพรุ่งนี้ก็วนตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปทางแม่ฮ่องสอน ปางอุ๋งนี่น่าจะ ทีแรกจะไปพัก แต่ดูมาผิดที่ ดูมาผิดที่ คิดว่าเป็นปางอุ๋งที่เป็นหมู่บ้านตรงนั้น แต่ไม่ใช่นะครับ ปัก GPS ผิดที่ ก็เลยไปถามชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยบอกว่าไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ แล้วก็ถ่ายหรือยังอะ ถ่ายอยู่ ชอบไม่กดถ่าย ก็เลยว่า เออ ปางอุ๋งน่าจะไม่ไปแล้ว เพราะว่าปกติปางอุ๋งจุดเด่นมันก็คือตอนเช้า ตอนเช้าเราไปแบบพัก แล้วก็ตื่นมาแล้วล่องแพอย่างเงี้ย คนละ 350 ตรงนั้นนะครับ ในเคยดูมาแล้ว แต่พรุ่งนี้ว่าจะไปดูที่บ้านรักไทย ไปชมวิวตรงบ้านรักไทย แล้วก็อยากไปสักครั้งในชีวิต แล้วก็จะกลับออกไปทางปายนะครับ ไปถ้ากลับทัน อาจจะไป พักตรง เข้าเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าไปไม่ทันอาจจะนอนที่ปายคืนหนึ่ง แล้วตอนเช้าค่อยออกมา เพราะว่า คิดไว้ในใจว่าหลายคนพูดมานะครับว่า ไปพักตรงปายแล้วก็เดินถนนคนเดินเขาบอกจุดเด่นมีตรงถนนคนเดินปาย ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยกลับเข้าเชียงใหม่อย่างเงี้ยไปเช้าๆก็น่าจะไปทำงานทัน แต่ว่า ถ้าเกิดว่า ไปถึงที่ปายแล้วมันยังไม่ค่ำอย่างนี้เนาะอย่างวันเนี้ยคิดไว้ตีว่าตอนแรกอะคิดตีไว้ว่า มาถึงตรงปางอุ๋ง คิดนะครับ คิดว่าถึงตรงปางอุ๋งประมาณ บ่าย 2เขาก็มาแม่อูคอ มาชม ดอกไม้ที่อูคอแต่ว่า ผิดแผนไปหน่อย ก็เลยมาช้าหน่อย มาช้าก็เลยว่านอนตรงแม่อูคอเป็นตรงอุทยานตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็บริการดีมากเลย ไม่แพงนะครับ50 บาทต่อเต็นท์ไม่ได้ต่อหัวด้วยนะ ต่อเต็นท์ด้วยนะครับ จบนะครับ มีข้าวกินหน้าอุทยานด้วย เพราะฉะนั้น เราดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับ เพราะไม่ได้วางแผนอะไรมาเลย ก็เลยว่า เอาข้างหน้าว่าดีกว่า แล้วก็ตอนนี้คืนนี้ก็นอนตรงนี้นะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวนี้ก็ ไปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นที่นอนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน อีกทีหนึ่งนะครับ ไปคำสุดท้าย นี่ครับ กินให้ดูหน่อยคำนึง กินให้ดูหน่อย นี่ โอเคไป